สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคสวัสดีทุกๆคน วันนี้ยามเที่ยง วันนี้มานั่งอยู่ใต้ต้นไผ่ บรรยากาศร่มรื่นมาก วันนี้ผมอ่านข่าวเจอ นะ จะจริงเท็จยังไงก็ไม่ทราบ ตอนนี้โรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตรถยนต์ ในค่ายโตโยต้า นิสสัน ฟอร์ด มาสด้า นะ ประมาณ ห้าหก โรงอ่ะ เขามีประกาศหยุด หยุด การประกอบรถยนต์ ประมาณหนึ่งเดือน อาจจะตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษา หรือถึงวันที่ สามสิบ เมษา ผลกระทบต่อมาก็คือ พวกที่ผลิตสินค้า ผลิตชิ้นส่วน ส่งให้โตโยต้า ส่งให้ค่าย ผลิตรถยนต์เหล่านี้ หก บริษัท หก ค่ายรถยนต์ ผู้ผลิตชิ้นส่วนส่ง มีผลกระทบอย่างมาก ทำร้านค้าเล็กๆ ร้านค้า ร้านห้องแถว บริษัทที่พนักงานเป็นก็เรียก tier one tier two tier three อย่างนี้แหละ มีผลกระทบมาก และพนักงานพวกนี้ทำอะไร เมื่อบริษัท ค่ายยักษ์ใหญ่ หยุด เขาก็ต้องกลับบ้าน เขาไม่คงไม่รับค่าใช้จ่าย ภาระ ตั้งหลายทั้งหมด ค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง นี่คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ ผมอยากให้รัฐบาลช่วย เช่นว่ายกตัวอย่างนะครับ เป็นข้อเสนอแนะ ไม่ใช่บังคับ ไม่ใช่ไปด่ารัฐบาล การบัง การที่ให้ช่วยเหลือประชาชน เช่นว่าพวกที่มีมิเตอร์ไฟ ห้าแอมป์อย่างนี้ ก็อาจจะต้องลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกที่มีมิเตอร์แอมป์ สิบห้า แอมป์ขึ้นไป สิบห้า แอมป์ลงมา ก็ลดประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าน้ำ ช่วยเหลือค่าน้ำ เขาต้องใช้ฟรีไปเลย เป็นประมาณนี้สักสามเดือน เพราะต่างประเทศเขาก็เริ่ม เริ่มมีนโยบายพวกนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วยิ่งค่ายยักษ์ใหญ่ของพวกโทรศัพท์ ดี แท็ก True Move เอ ไอ เอส หรือค่ายไหนก็แล้วแต่ นะ ก็น่าจะมี ส่วนลดให้ คนไทย นะ คนไทย นะ ค่ายอย่างอย่างนี้คุณน่ะ รับเงินจากคนไทยไปเท่าไหร่แล้ว ที่ใช้ทุกวัน คุณหยุดสักสามเดือน ลดลงมา คงไม่มีผลอะไรกับ กับกำไรของคุณนะผมว่านะ เพราะว่ากำไรในมันก็ คุณได้มาเยอะแล้วสร้างร่ำรวยมาจาก ธุรกิจพวกนี้เยอะแล้ว นะพวกค่ายยักษ์ค่ายโทรศัพท์นะพูดถึงค่ายโทรศัพท์ นะ และต่อมาก็การเยียวยา ของประชาชนนะ รัฐบาลก็ช่วยเยียวยาทางหนึ่งเอกชนก็ต้องช่วยเยียวยาทางหนึ่ง พวกที่มีห้องเช่าบ้านเช่า ขอทีเถอะนะช่วยลดในค่าเช่า พวกพนักงานด้วยบางคนทำงานไม่มีโอที เฉพาะค่าเงินเดือนวันละสามร้อยสามสิบห้าบาท เดือนยังไม่ถึงหมื่นเลย ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟสามพันบาท แล้วค่ากินก็วันละสองร้อยอยู่ไหมข้าวราดแกงจานละห้าสิบบาท เยอะมาก ภาระที่เขาต้องใช้จ่ายมีเยอะมาก นะ ผมอยากให้ ทุกฝ่ายเอกชนรัฐบาลบริษัทยักษ์ใหญ่ ช่วยสนับสนุนคนไทย นะ เพื่อให้ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ด้วย เพราะมันลำบากมากเมืองไทย นี่พนักงานนะ ที่ของเป็นเป็นของซัพพลายเออร์ เป็นของซัพพลายเออร์ให้บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ประกอบรถยนต์อ่ะ ปิดเดือนนึงทำอะไรกลับบ้านครับ รัฐบาลนโยบาย ไม่หยุดมันหยุด สงกรานต์แต่บริษัทเขาหยุดเป็นเดือน นะคนที่ทำงานราชการนี่เขาไม่มีผลกระทบอะไรต่อรายได้ของเขาหรอกเพราะก็ได้เท่าเดิม แต่พนักงานสิครับพนักงานอย่างผมเนี่ย นะอย่างเพื่อนๆทุกคนที่ทำงานลูกจ้าง ในองค์กรบริษัท ต่างๆร้านห้องแถว อะไรต่างๆมีผลกระทบทั้งหมด นะขอร้องขอรัฐบาลช่วยสนับสนุน เอกชนสนับสนุน เพื่อว่า เมืองไทยจะได้ ยังไง พ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้สักที เพราะมันลำบากมาก ความเป็นอยู่ก็ลำบากมากไปไหนก็ลำบาก จะเที่ยวรื่นเริงใช่ผมเข้าใจทุกคนต้องเก็บตัว ต้องอยู่บ้าน แต่ภาระมันก็ต้องทำบางคนก็มีภาระค่าใช้จ่ายทุกคนก็ต้องดิ้นรนหาตังค์ตลอดเวลา เมื่องานมันไม่หยุด งานมันหยุด ไม่มีงานทำต้องหางานทำนอกพิเศษ หานอกพิเศษจะหายังไงได้ ต่างคนต่างไม่มีงานไม่มีเงิน นะมีแต่เอกชนทั้งหมดช่วยกัน สนับสนุนหน่อยนะ วันนี้กินข้าวเสร็จแล้วไม่เหมือนครั้งก่อนครั้งก่อนข้าวยังไม่ได้กินกินไปด้วยบ่นไปด้วย วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วนั่งและลมโชย ทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยเรา น่าดูมากเมืองไทย เราพูดแต่เมืองไทยอย่างเดียว เราไม่พูดอย่างอื่น โชคดีเรามีพระมหากษัตริย์ ที่เป็นจุดศูนย์รวมของจิตใจของมนุษย์เรา มนุษย์ของประเทศไทยเรา ใช่ไหมเป็นที่พึ่งได้ ที่ผ่านมาทำผลงานมาเยอะ องค์ปัจจุบันก็มีผลงานเยอะ นะต้องเทิดทูนด้วยเหนือเกล้า รัฐบาลก็เหมือนกัน บางคนก็โจมตีว่ารัฐบาลไม่ดี ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี แต่ผมบอกว่าในยุคนี้ เราต้องมีรัฐบาล นะ ต้องเป็นกฎหมายที่เข้มแข็ง บังคับหลายๆอย่างได้ นะผมขอฝากไว้เพื่อนชาวไทย รัฐบาลขอเสียงที่ผมพูดครั้งนี้ให้ไปถึงลุงตู่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ